BYD ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยเพิ่งบุกตลาดประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้อย่างสำเร็จเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเขาเตรียมที่จะไปลงทุนในยุโรปเพิ่มเติม และในรอบล่าสุดผู้บริหารของ BYD ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว Bloomberg ว่า BYD อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ในการเข้าไปตั้งโรงงานผลิตในยุโรป ผลิตรถยนต์ในยุโรปไม่ใช่แค่ผลิตในไทยนะ ผลิตในยุโรปด้วย ทักษะแรงงานอาจจะมีราคาสูงที่นู่น แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าผลิตรถในยุโรปไม่ได้ มันอาจจะง่ายก็ได้ในการผลิต เข้าไปสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นคงให้กับแบรนด์ของ BYD ในยุโรป แล้วมันเกิดขึ้นหลังจากที่ BYD ประสบความสำเร็จในการตีตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคาย่อมเยาในประเทศจีนมาแล้ว BYD จึงมองการไกลด้วยการบุกตลาดอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นไทย ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ยุโรป เยอรมัน สวีเดน นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร BYD มองว่าตลาดหลักๆที่จะให้ความสำคัญหลังจากนี้คือจีน ยุโรป และลาตินอเมริกา BYD คาดว่าสัดส่วนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในจีนและยุโรปจะเพิ่มขึ้น30%ในระยะเวลาอันใกล้นี้ ส่วนลาตินอเมริกาก็คาดว่าจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้น จากที่ต่ำกว่า2%น่าจะเป็น15%ใน 3-5 ปีข้างหน้า เขาเล็งที่จะลงทุนเพิ่มฐานการผลิตในยุโรป เราเห็นอนาคตณเวลานี้นี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตสำหรับธุรกิจของตนเอง ในที่สุดการเปลี่ยนผ่านจากสันดาปมาสู่ไฟฟ้านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผู้บริโภคฮะ มันไม่เกี่ยวอะไรเลยเอาจริงๆแล้วกับ NGO มันไม่เกี่ยวอะไรเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ยกับหน่วยงานรัฐในการเพิ่มแรงจูงใจทางภาษีฮะ นั่นคือคนเกาะฮะ คือทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันใช้ได้แล้วมันแมสได้แล้วมันถูกได้ และทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเอกชนต่างๆเหล่านี้มีมันสมองมากเพียงพอในการออกแบบในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ทำแล้วแพง แต่ว่าในยุคปัจจุบันทำแล้วถูกลง รถยนต์ไฟฟ้ามันจะบูมจริงแล้วเราจะออกจากยุคสันดาปเนี่ยไม่ใช่เพราะ tax incentive โดยรัฐ ไม่ใช่เพราะการรณรงค์ของ NGO เกรตากุตุนเบิร์กไม่ใช่เพราะว่ามนุษย์เห็นแก่ตัวน้อยลง แล้วก็เห็นแต่ ecology มากขึ้นไม่ใช่ transition ออกจากสันดาปสู่ EV มันจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และมันจะเกิดขึ้นเนี่ย ในเวลาที่เทคโนโลยีและสถานภาพด้านการเงิน และต้นทุน ของบริษัทเอกชนต่างๆเหล่านี้ที่ผลิตรถ EV เนี่ยมันไปถึงฮะแล้วมันจะไปถึง นั้นเข้าใจตรงกันด้วยว่าที่มาที่ไปที่แท้จริงมันคืออะไร ที่เรามีทั้งหมดนี้ได้เพราะเทคโนโลยี และต้นทุนมันต่ำพอ แค่นั้น ไม่ใช่เพราะรัฐ ไม่ใช่เพราะ NGO และไม่ใช่เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยนะฮะจู่ๆเนี่ยเห็นแก่สภาพแวดล้อมมากขึ้นกว่าก่อน